มื้อวาน มื้อคืนนี้ ได้ไปเปิดพ้ออ้ายคนอุดรคือกัน แต่ว่าเลาเป็นลูกครึ่ง พอ พอเป็นครึ่งลูกนะครับ บ่ได้ควบเดะครับ กำลังดี เลาเลยอยากสิคม ผมอยากสิตู้ เลาเว้าเรื่องศาสนานี่ล่ะครับ แต่ว่าเลาเว้าเป็นแหน่จักหน่อย เท่าที่จับใจความได้ ทุกศาสนาสอนบ่ให้เบียดเบียนกัน แล้วก็ให้อภัย ครับ ก็สิมาเว้าเรื่องศาสนานี่ล่ะครับ แต่ผมสิเว้าในสไตล์ของผมเด้ครับ เรื่องพ่อกับลูก กับเรื่องวัดเรื่องวานี่ล่ะครับ ตอนแรกนะครับ เกิดมาพ่อแม่เลี้ยงนะครับ สิขอเริ่มจากตอนอุปสมบทนะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือจูงมือเข้าไปวัดนำกัน ลูกไปอยู่วัด พ่อแม่ก็ต้องไปส่งเขา ลูกก็ต้องเฮ็ดพากเพียรเขียนอ่าน ให้พ่อแม่ภูมิใจ แม่นบ่ล่ะครับ แล้วบัดทีนี้ มันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับ พออายุมาประมาณหนึ่ง เพิ่นว่าเฒ่าแล้วพอเข้าวัดเข้าวาน่ะ ความจริงน่ะผู้ใดสิให้เพิ่นเข้าได้ก็คือลูกเต้านั่นล่ะครับ ก็คือ พ่อแม่น่ะ เลี้ยงมาน่ะ เพิ่นรู้นิสัยลูกซุคนครับ แล้วเพิ่นก็รักลูกซุคนพร้อม เอารถคันส่ำล้านมาให้เพิ่นครับ เพิ่นก็บ่สบายใจเพิ่นก็ไปบ่ได้หรอกครับ ลูกยังผิดกันอยู่จั่งซี้ เรื่องใหญ่เดะครับ แล้วบัดทีนี้ผู้เฒ่าน่ะครับ เพิ่นสิ อั่น เขาเอิ้นว่ายีนใช่ไหมครับ มันสิเก็บอารมณ์บ่เก่งส่ำเก่า คันเป็นทุกข์มานะครับ แต่งหน้าหนาเตอะคือจั่งคุณนายนะครับ แต่คันบ่แต่งหน้านี่ครับ ผู้เฒ่านำบ้าน ผมสิเว้าสู่ฟังนะครับ เบิ่งรถไถไปเบิ่งอยู่ไร่อยู่นา เบิ่งบักหล้าไปเบิ่งอยู่พ่ออยู่แม่มันตั๋วกันบ่ได้ครับ ลูกเต้าเฮ็ดให้เพิ่นเห็นเพิ่นก็บ่ได้เป็นห่วง อย่างแรกเพิ่นก็ไปวัดได้สำบายใจแม่นบ่ล่ะครับ แล้วลูกเต้าต้องส่งพ่อแม่ไปวัดจั่งซั้นญ้อนหยังรู้บ่ครับ เพิ่นเบิดแรงแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่ได้แล้ว คันให้เพิ่นไปอยู่กับวัดกับวาจั่งซั้น เพิ่นสิได้บ่ได้คิดนำหลายนะครับ หรือให้เพิ่นบ่เฮ็ดงานนำ แล้วบัดนี้อยากได้โก้กว่านั้นอีกรู้บ่หม้องใดบัดนี้ครับ ก็คือเฮ็ดให้เป็นหน้าเป็นตาเพิ่นอีหลี บักหล้าบักนี้เก่ง บ่ผิดกัน มีเรื่องป่องป่องแป้งแป้ง มันประ ประ ประกาศเลยครับซุมผู้เฒ่านะครับ แค่เบิ่งตากันก็รู้แล้ว ว่าลูกเต้าเป็นประมาณใด บุญบ้านใดเพิ่นก็ไป ยัง อั่น เมียผมยังว่าเมียข้อยไปแสวงบุญอยู่นะครับ นั่นล่ะครับ เพิ่นอีหลีนะครับ ผู้เฒ่า อายุส่ำหนึ่งไปวัดครับ เฒ่ามาอีหลีไปวัดบ่ไหวก็ เพิ่นนั่งสานกะต่าอยู่บ้านก็ได้ครับ เพิ่นว่าอย่ามายากนำคนสานกะสานกะต่าเด้อ เบิ่งแยงกันได้ไปพวกเจ้านะครับ เพิ่นปล่อยมือให้ คือสามัคคีกันนะครับ ลูกเต้าพี่น้องทั้งหลายอดกันเอา ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก บ่เสี่ยงนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัย หวังใจให้อภัยผมแหน่เด้อครับ ขอทำพอได้ผิดก็ได้ หวัดดีครับผม